สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดท่าเบ่งพลังของไซตามะกันนะครับ บอกเลยนะท่านี้นี่คือโอ้โหมันค่อนข้างจะเบ่งพลังออกมาแล้วทรงพลังมากๆนะครับไร้คู่ต้านเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอ้โหมามันจะโหดแล้วก็เพิ่มพลังได้มากขนาดไหนนะครับ มามาวาดกันครับโดยการวาดทรงกลมนะครับ มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกแนวนอนคือเส้นตานะครับ อ่าผมก็จะวาดให้มันหัวมันเอียงนิดนึงนะเพราะว่าการวาดใช้ท่านี้มันต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะในการร่วมร่วมกันชาร์จนะและนี่คือปากนะครับ มันจะร้องจากเนี่ยแบ่งแบบแบบเอ่อเบ่งพลังของซุนโกคูนะที่เวลามันจะแปลงร่างหรือระเบิดพลังจะต้องอ้าปากกว้างๆแล้วเปล่งเสียงร้องนะนี่แผ่เสียงร้องแบบกระจายครับนี่ลิ้นนะ เฮ้อ อย่างนี้เลยครับ เนี่ยเป็นไงครับ แล้วก็วาดโครงหน้า โครงหน้าของไซตามะก็จะกลมๆหน่อยนะครับ เหมือนซาลาเปานะครับนี่ แต่ดูก็คล้ายๆลูกชิ้นอยู่นะ <laughs> แล้วนี่จมูกครับ แล้วก็ค่อยวาดตา นี่ นี่คือสายตาที่ดุดันนะครับ คือมันน่ากลัวจนน้ำตามันต้องไหลนะครับ นี่นี่น้ำตาไหล อ่า แล้วก็วาดตานิดๆ นี่ดูครับ โอ้โห โคตรโหด นี่คือสายตาที่ดุดันนะครับ กับคิ้วที่เกลี้ยวกล่อม <laughs> ไม่ว่าใครเจอท่าเบ่งพลังอันนี้จะต้องเป็นยอมสยบในแทบเท้านะ เพราะว่าไซตามะนี่โหดจริง นี่หูนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้ ค่อยๆบรรจงนะ ไม่ต้องรีบ เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้หน้าไซตามะที่ค่อนข้างจะเดือดละ เดือดดาลเลยอะ โอเค ผมพยายามเหลาให้มันหน้าตาดูดีนะ เพราะว่าสายลูกเราก็ต้องวาดหน้าตาให้มันดูคล้ายที่สุดนะ แล้วนี่คือคอ อ่า โอเค เชื่อมกันตรงนี้ อ่า ได้เรื่องแล้ว แล้วก็นี่คือเส้นไหปลาร้านะครับ เราก็จะทำการร่าง anatomy อนาถานะ บอกเลยนะ ทุกทุกครั้งที่เราเวลาเราจะวาดท่าทาง character ทั้งตัวเนี่ย เราควรจะมี anatomy นะครับ เป็นการร่างโครงร่างนะ นี่คือเส้นเอว กางเกงในครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ขาท่อนบนท่อนล่าง นี่ประมาณนี้ ท่อนบน แล้วก็ท่อนล่าง อ่า งองอนิดนึงครับ นี่คือท่าเบ่งพลังนะครับ เวลาไซตามะจะสู้มันก็จะทำท่านี้ก่อนนะ โดยเฉพาะถ้ามันทำท่านี้กับใครเมื่อไหร่แปลว่า มันต้องนอนลงนรกแน่ครับศัตรู <laughs> แล้วนี่ก็คือแขนท่อนล่างนะครับ แล้วก็มือ อ่า มันจะกอดอกนะครับ แขนท่อนบน ปึ๊บ ท่อนล่าง นี่ โอเค ในเมื่อเราได้ท่าทางที่เราต้องการแล้วนะ เป็นท่าเบ่งพลังสุดแสนจะโหดร้ายนะครับ ที่เหลือก็แค่แต่งเติมรายละเอียดนะ เป็นดีเทล นี่เติมตรงนี้ไปเลยครับผ้าคลุมฮีโร่ผ้าคลุมซูเปอร์ฮีโร่ จัดไปครับมีเม็ดกระดุม พยายามวาดให้มันกลมที่สุดนะแล้วก็ใสๆนะกลมๆนั่นคือความใสของเม็ดกระดุมนะแล้วก็รอยยับของผ้า ประมาณนี้ โอเค อืมสวย จากนั้นก็เป็นปกแถวปกคอเสื้อนะเป็นเสื้อคอคอกว้าง แล้วมันก็จะมีอ่า detail เป็นซิปนะครับซิป นี่ซิป กลมๆหัวชี้ตั้ง นี่ ตัวล็อก โจ๊ะสวย นี่ค่อยๆไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่คือ detail ของปกคอเสื้อนะ ชุดไซตามะนี่ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะไม่มีอะไรหวือหวามันทำให้เราสามารถวาดได้โดยง่ายไม่ยาก แต่ที่เราวาดคือเราต้องวาดท่าทางให้มันทรงพลังนะเออ แล้วคนเขาจะรู้ว่าเออนี่ท่านี้แม่งโหดจริงอะไรเงี้ยเนี่ยผมก็พยายามพยายามวาดให้มันดูทรงพลังนะให้มันดูน่าเกรงขาม กล้ามก็ล่ำๆนิดนึงครับอืมเพราะมันเริ่มเบ่งพลังแล้วไงครับกล้ามมันก็เลยจะปูดๆนิดนึง แล้วนี่คือถุงมือ ถุงมือซูเปอร์ฮีโร่ ถุงมือยางนะนี่ ฟืบวาดให้ไปให้มันกอดอก นี่ง่ายๆครับไม่ยากอันนี้คือตะเข็บนะ นี่นี่ข้อศอก โอเค นี่ สำหรับมือใหม่นี่ถ้าเป็นสายบูสายจู่โจมก็วาดตัวนี้ได้เลยนะเพราะตัวนี้นี่โหดจริง สมฉายาครับ One Punch Man ครับหมัดเดียวเดี้ยงครับ โอ้โห ผมก็เป็นสายนี้นะครับชอบดูการ์ตูนแนวๆอย่างเงี้ยซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ฮีโร่บ้าพลังแล้วก็ซัดกันทั้งเรื่องแล้วนี่ก็จะเป็นเข็มขัดนะเข็มขัดก็ลักษณะกลมๆคล้ายๆเป็นเข็มขัดแชมเปี้ยนนะ เข็มขัดยอดนักสู้ นี่กลมๆเป็นเข็มขัดเหรียญทองเลย อ่า นี่ วาดเป็นเข็มขัดนี่เป็นเสื้อนะครับแล้วก็ เข็มขัด เจอ นี่ แล้วก็จะมีตรงเนี้ยตรงกลาง ตัวรองหัวเข็มขัดนะครับนี่ โอเค นี่ แล้วก็เป้ากางเกง โค้งๆหน่อยนะเวลาเราวาดเราจะไม่วาดให้มันแหลมนะแต่เราจะวาดให้มันโค้งๆนะถ้าแหลมๆมันก็ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> แล้วก็เติมรอยยับตรงเป้าไป ยับเยอะๆหน่อยครับ ตรงบริเวณขาหนีบอืมมันจะได้ดูสมจริงนะ นี่ อันนี้ขาท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง เป็นกางเกงขายาวนะ ง่ายๆเลยนะ ไม่มีลวดลายเลย นี่ ต่อไปก็จะเป็นผ้าคลุมนะ อ่า ผ้าซูเปอร์ฮีโร่ ผ้าแบบคล้ายๆซูเปอร์แมน นี่ประมาณนี้ เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องเอายากๆ โอเค ยาวประมาณนี้ก็พอละ เป็นไงครับ นี่คือท่าระเบิดพลังของเอ่อไซตามะนะครับ โอ้โห โหดมาก เสริมความแข็งแกร่งให้หนังหน้าของไซตามะผิวหยาบกระด้างด้วย blush ไถแรงๆ หัวโป้งเหน่งใส่ pink ด้วย key base เฉดเงาดุดันทรงพลังด้วย orange ใช้ brown ผสมให้ลงตัวดั่งลูกผู้ชายตัวจริง อ้าปากขาวเป็นดาวเป็นเดือน ร่องปากก็มีกลิ่นเต่าด้วย pink ลิ้นสดๆด้วยมาเจนต้า เสริมความตึงของเฉดเงาใช้ silver grey เข็มขัดแชมเปี้ยน เงาสวยเหมือนหัวใส่ pink ด้วย gold ฮีโร่ตัวจริงต้องใช้ blue grey อย่างประหยัดมากที่สุดใส่ yellow เพิ่มความแวววับของทองคำที่ราคาสูงชี้โด ระบาย chestnut แบบชิวๆ ปาด red brown ให้ทรงพลังสมกับเป็นฮีโร่ เว้นแสงขาวเป็นหย่อมๆ อย่าให้ใครรู้ว่าประหยัดสี แล้วก็กลบเกลื่อนด้วย light ochre ใช้สีดำแต้มอย่างประหยัดเท่าที่จะทำได้ เฮ้ยท่านี้ยังเดือดอะ